เจฟ ซาเตอร์ เจฟ แซเทอร์ เดินทางสู่การเป็นศิลปินอินเตอร์เต็มตัว ด้วยคอนเสิร์ตเดี่ยวเอเชียทัวร์ครั้งแรก เจฟ แซเทอร์ Space Shuttle No ศูนย์จุดแปด Asia Tour ด้วยประสบการณ์การทำงานในวงการบันเทิงยาวนานกว่า สิบ ปีที่มีผลงานหลากหลายและแน่นอน ในฐานะนักร้องนักแต่งเพลง singer-songwriter เจฟ ซาเตอร์ เจฟ แซเทอร์ หรือวรกมลซาเตอร์ ศิลปินมากเสน่ห์ที่สร้างความสนใจให้ใครต่อใครได้ตั้งแต่แรกเห็น และเต็มไปด้วยพรสวรรค์เกินตัว ไม่ว่าจะเป็นการแสดงร้องเพลงเล่นดนตรีและความสามารถในการทำงานเบื้องหลังรอบด้าน ทั้งแต่งเพลง produce เพลงไปจนถึงวางคอนเซปต์ในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆในทุกชิ้นงานที่เป็นผลงานของตนเอง เจฟ ซาเตอร์ ศิลปินภายใต้เวเฟอร์เรคคอร์ด เวเฟอร์เรคคอร์ด ภายใต้การดูแลของ Warner Music ประเทศไทย Warner Music Thailand ค่ายเพลงไทยคุณภาพที่สร้างสรรค์งานดนตรีสดใหม่ให้กับวงการเพลงบ้านเราอยู่เสมอ ชื่อของเจฟ ซาเตอร์นั้นได้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมาตั้งแต่การเป็นนักแสดงใน KinnPorsche The Series และตลอดช่วงระยะเวลาสองปีที่ผ่านมานี้ ชื่อของศิลปินหนุ่มคนนี้ไม่เคยหลุดไปจากความสนใจเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเพลงฮิตติดหูร้อยล้านวิวอย่าง ลืมไปแล้วว่าลืมยังไง หรือ ดูมดูม เพลงไทยแท้ๆ ที่ฟังยังไงก็ดูอินเตอร์ไปเสียหมด ยังรวมไปถึงการได้เห็นหน้าค่าตาของเจฟ ซาเตอร์ ปรากฏอยู่ตามงานอีเวนต์ต่างๆของแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก และผลงานเพลงล่าสุดอย่าง Black Thai ที่เจฟได้ร่วมงานกับแฟชั่นแบรนด์ระดับโลกอย่างวาเลนติโน สร้างสรรค์บทเพลงที่ซ่อนนัยยะของความหมายไว้อย่างลึกซึ้งโดยมีแรงบันดาลใจมาจากคอลเลกชัน Black Tie ของวาเลนติโน เจฟ ซาเตอร์ยังได้ขยับขยายฐานแฟนเพลงของตัวเองออกไปอีก จากรายการเรียลลิตี้โชว์สุดยิ่งใหญ่จากแดนมังกร ซึ่งเขาสามารถคว้ารางวัลจากรายการมาครอบครองได้ถึง สอง รางวัลได้แก่ The Hot Song Performance of the Year สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสาม Singing Family ซึ่งนับเป็นศิลปินไทยคนแรกที่ได้รับรางวัลจากรายการเรียลลิตี้ยอดฮิตของประเทศจีน จึงถือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สร้างชื่อให้กับเจฟ ซาเตอร์ในระดับอินเตอร์ได้อย่างเต็มภาคภูมิ เพื่อสานต่อความสำเร็จของเจฟ ซาเตอร์และสนับสนุนการเดินทางก้าวต่อไปของศิลปินหนุ่มศักยภาพเหลือล้นคนนี้ Warner Music พร้อมแล้วที่จะพาเจฟ ซาเตอร์ไปให้แฟนเพลงในภูมิภาคเอเชียได้รับรู้ รับฟังและได้เห็นกับตาด้วย คอนเสิร์ตเจฟ แซเทอร์ Space Shuttle No ศูนย์จุดแปด Asia Tour โดยที่มาของคอนเสิร์ตเจฟ ซาเตอร์ Space Shuttle No ศูนย์จุดแปด Asia Tour ครั้งนี้จะเป็นการสะท้อนความคิดและมุมมองต่างๆที่มีอยู่ในตัวของศิลปินหนุ่มมากประสบการณ์คนนี้รวมทั้งการกลั่นกรองเรื่องราวที่พบเจอมาในชีวิตออกมาเป็นบทเพลงเรียบเรียงและเล่าออกมาในรูปแบบของการเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งเขาจึงอยากที่จะเชิญชวนให้แฟนๆได้มีประสบการณ์ร่วมไปกับการเดินทางครั้งสำคัญในครั้งนี้และนอกจากเอเชียทัวร์แล้ว Space Shuttle No ศูนย์จุดแปด ยังเป็นคอนเซปต์ของอัลบั้มแรกในชีวิตของเจฟ ซาเตอร์ที่มีกำหนดปล่อยออกมาในช่วงต้นปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แฟนเพลงได้ปลื้มใจสมกับการรอคอย คอนเสิร์ตเจฟ ซาเตอร์ Space Shuttle No ศูนย์จุดแปด Asia Tour จะเกิดขึ้นใน หก เมืองใหญ่ที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองสำคัญของวงการเพลงทั่วเอเชีย ได้แก่ไทเป ฮ่องกง มะนิลา จาการ์ตา สิงคโปร์ และกรุงเทพมหานคร โดยกำหนดขายบัตรสำหรับเมืองอื่นๆ จะเปิดขายบัตรรอบ presale ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเปิดรอบจำหน่ายบัตรปกติในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก